ทำอะไรเธอยังอึดอัดมองที่เธอเธอพอจะหยุดอย่างนั้น เป็นคนหนึ่งที่ยังแอบแอบมองดูเธอและคอยแต่เก็บรอยยิ้ม หากจากเธอแค่นี้ องศาเดียวจริงๆหากแค่นี้ แค่เอียงตามองแต่ฉัน เองก็หมด ทาง ที่จะทำให้เธอรับรู้ เพียงสายตาของเธอ อยากให้เธอหันมองส่งใจเรียกร้องให้ฟังถึงความในใจ เพียงสายตาก็พอ แค่ให้เธอสนใจ ให้รู้ไว้ว่าฉัน ไม่เคย อยู่ไกลจากสายตา เพียงแค่เธอยอมมองผ่านๆเธอก็คงจะพอได้อ่านตาฉัน เราคนเดียวที่ยังหวั่นไหวเธอไม่เคยจะยอมมองกันสักครั้ง หากจากเธอแค่นี้ องศาเดียวจริงๆหากแค่นี้ แค่เอียงตามองแต่ฉัน เองก็หมด ทาง ที่จะทำให้เธอรับรู้ เพียงสายตาของเธอ อยากให้เธอหันมองส่งใจเรียกร้องให้ฟังถึงความในใจ เพียงสายตาก็พอ แค่ให้เธอสนใจ ให้รู้ไว้ว่าฉันนั้นไม่เคยอยู่ไกลจากสายตา ห่างจากเธอแค่นี้ องศาเดียวจริงๆห่างแค่นี้ แค่เอียงตามองแต่ฉันเองก็หมด ทางที่จะทำให้เธอรับรู้ เพียงสายตาของเธอ อยากให้เธอหันมองส่งใจให้ความถึงความในใจ เพียงสายตาก็พอ แค่ให้เธอสนใจ ให้รู้ไว้ว่าฉันนั้นไม่เคยอยู่ไกลจากสายตา แค่สายตาก็พอ แค่สายตาของเธอ ขอบคุณครับ เพลงที่เพิ่งจบไปเนี่ยครับชื่อเพลงว่า องศาเดียวนะครับที่ร้องเพลงนี้เนี่ยเพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยหันมามองแกงส้มบ้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปเพลงต่อไปเนี่ยผมขอ ปลดขอถอดอะไรสักนิดนึงนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ เพลงต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าโดนนะครับโดนมากๆนะครับผมขอถามกันเลยว่าในที่นี้เนี่ยใครเคยมีประสบการณ์ที่คนรักของเราเนี่ยไปรักคนอื่นบ้างครับขอดูมือหน่อยเด้อ โอ้โห เพราะฉะนั้นเพลงนี้ต้องโดนมากๆนะครับกับเพลงสองรักครับผม แต่ก็เราเข้าใจ ว่าการเป็นคนรัก คือเรียนรู้กันและกัน แต่จะใครคนหนึ่งไม่ใช่ตัวจริง ก็คงต้องจากกัน เหมือนดังเรื่องเธอกับฉัน ทนเจ็บที่ยอมรับมา เมื่อเธอได้เจอตัวจริง ว่าฉันจึงต้องไป แต่มาวันนี้เธอมีเรื่องราวมากมายยิ่งฟังไม่เข้าใจ ยิ่งฟังยิ่งทรมานฉันเธอบอกเหตุผลที่หยุดความรักระหว่างฉันเพราะเธอไม่รู้ว่าเธอรักเขามากกว่าไหม ตัวปลอมอย่างฉันก็ยังคงรักบอกอย่างนี้ได้ไง อย่าปล่อยให้หวังกันอีกเลยสองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปแต่สองรักทั้งเขาและฉันเป็นไปหรือเธอมีใครยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้เลือกสักทีเธอเอาสักทาง เธอบอกเหตุผลที่หยุดความรักระหว่างฉันเพราะเธอไม่รู้ว่าเธอรักเขามากกว่าไหม ตัวปลอมอย่างฉันก็ยังคงรักบอกอย่างนี้ได้ไง อย่าปล่อยให้หวังกันอีกเลยสองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปแต่สองรักถึงเขาและฉันเป็นไปหรือเธอมีใครยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้เลือกสักทีเธอเอา สองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปแต่สองรักถึงเขาและฉัน เป็นไปหรือเธอมีใครยอมทนบ้างไหม ลืมตาตื่นมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้เลือกสักทีเธอเอาสักทาง ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ปลื้มจังเลยอ่ะ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับขอขอบคุณ Green Wave นะครับที่ทำให้พวกเราทั้งแปดคนเนี่ยได้มารวมตัวกันแล้วก็ได้มาเจอกับทุกๆคนที่น่ารักแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนด้วยที่มาในวันนี้เพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยก็คงไม่มีเดอะสตาร์แปดนะครับ เพลงต่อไปที่ผมจะร้องเนี่ย ก็ ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ ชอบมากๆนะครับ คุณเคยสัญญาอะไรกับใครไว้ไหมครับ คุณรู้ไหมครับว่าคำสัญญามันมีความหมายกับคนคนหนึ่งมากขนาดไหน ก็เคยสัญญา เป็นมันเป็นไม้ ก็เคยสัญญา ฉันพูดง่ายได้ บอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้ ไม่มีท่าทีอื่นใด ว่าจะรู้สิ่งเหล่านั้นถึงวันก็สายเกินไปเคยสัญญา ก็ว่ารักกัน ก็เคยสัญญา ฉันมันต้นไม้ ก็จากนั้นบอกกับฉัน รักกันเป็นอันเข้าใจ ไม่เคยคิดไม่เคยทำเพราะความที่ฉันมั่นใน รักเธอ ได้แต่ร้องเพลงปลอบใจ ตัวเรา